สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ไอที ง่ายสไตล์ครูบอมนะครับ ทุกคนคงรู้จักแล้วก็เคยเห็น QR Code นะครับ QR Code เป็นสิ่งที่สแกนนะครับ สแกนแล้วจะไปถึงข้อมูลที่เราต้องการนะครับ นอกจากเราจะสแกนแล้วเราสามารถสร้าง QR Code ขึ้นมาใช้งานเองได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนวันนี้นะครับ ผมจะพาทำการสร้าง QR Code นะครับ เพื่อใช้ในการเผยแพร่ผลงานต่างๆนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ 1. อีเมล 2. เอกสารนะครับที่เราต้องการจะเผยแพร่ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ เริ่มกันเลยอีเมลก็ต้องเป็นอีเมลของ Gmail นะครับ เข้าไปที่ google.com ครับมาถึงปุ๊บลงชื่อเข้าสู่ระบบ อันนี้ก็พิมพ์อีเมลของท่านไปนะครับ ถัดไป ตรงนี้ก็ถัดไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ไปที่ 9 จุด ตรงนี้ปุ๊บ แล้วไปที่ Drive นะครับเราจะทำการอัปโหลดไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปเก็บไว้ใน Drive ของเรานะครับ โฟลเดอร์อัปโหลดไฟล์อันนี้ผมเตรียมไฟล์ SAR62 นะครับ Open รายงานผลการปฏิบัติงาน อัปโหลดไปเก็บไว้ใน Drive ของเรานะครับอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้นะครับ คลิกขวาปุ๊บแล้วก็รับลิงก์ที่แชร์ได้ปุ๊บมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันยังจำกัดอยู่ เราต้องมาคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เลือกทุกคนที่มีลิงก์ได้แล้วนะครับตอนนี้เราได้ลิงก์มาแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือขั้นตอนต่อมาคือต้องไปที่เว็บไซต์สร้าง QR Code นะครับ เว็บไซต์นั้นชื่อว่าอันนี้นะครับ The QR Generator นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับปึ๊บมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มาที่ URL ขั้นตอนต่อมาคือเราไปคัดลอกเอาลิงก์นี้มาเลย คัดลอกลิงก์แล้วก็มาที่หน้าเว็บหน้านี้ The QR Generator ของเรา คลิกขวาแล้วก็วางนะครับเนี่ยเราจะได้ QR Code เรามาแล้วนะครับ อันนี้คือ QR Code ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราก็คลิกขวาบันทึกรูปภาพเป็นนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับอัน ผมคัดลอกออกมา ไว้ที่หน้าจอแล้วกัน ปึ๊บ อันนี้คือ QR Code ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าสแกนปุ๊บ ก็จะวิ่งไปที่เอกสารที่เรา แชร์หรือว่าที่เราเผยแพร่เมื่อกี้ก็คือไฟล์รายงานการพัฒนาตนเองนะครับ หรือว่าศาสตร์ นะครับ ก็สามารถเอาไปปรับใช้หรือว่าเอาไปจัดบอร์ด หรือว่าส่ง ไปในกลุ่มเฟซกลุ่ม LINE นะครับ หรือว่า เอาไปจัดเป็นนิทรรศการนะครับ ผลงานของเรานะครับ เผยแพร่ให้คนอื่นได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ